สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับแนวทางลาวสามัคคีกับสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากศูนย์ถึงเก้าก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับเรามาดูลาวสามัคคีเนาะสามัคคีปกตินะครับก็ผลออกนะครับสี่สองหนึ่งศูนย์สี่นะครับ ก็น่าเสียดายเนาะไม่เข้าคู่นะครับ ชุดวินมีหนึ่ง <coughs> มีสองมีหนึ่งมีศูนย์ นะครับแต่ว่าไม่เข้าคู่นะครับส่วนเลขเด่น เลขเด่นผมเน้นที่ห้าเนาะห้าไม่มามาสี่ ไปเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นคือเลขหนึ่ง นะครับใครนำหนึ่งไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวที่ผมเจาะหนึ่งก็หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งกับศูนย์มันแยกกันมานะครับ มันไม่เข้านะครับ ครับก็ถือว่าเข้าวิ่งลูดนะครับสำหรับเลขหนึ่งลาวสามัคคีนะครับชุดวินก็ แยกกันมาก็ถือว่าหลุดชุดวินนะครับ เรามาดูสามัคคี วี ไอ พี นะครับสามัคคี วี ไอ พี ชุดวินนะครับห้าหนึ่งสามเจ็ดแปด ห้าหนึ่งสามเจ็ดแปด ผลออกก็เจ็ดสองสอง แปดเจ็ด นะครับเจ็ดสองสองแปดเจ็ดนะครับชุดวินมาสองตัวนะครับ แปดกับเจ็ดมาด้วยกันนะครับใครนำไปวินก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนเลขเด่นของผมหลุดนะครับเลขเด่นหลุด นะครับ ก็จับไปที่ ห้าแปดเน้นให้ห้าแปดเนาะมันออก แปดเจ็ดก็ผิดที่เลขห้าเพราะว่าของผมมันเลขเด่นมันเป็นเลขห้านะครับ เพราะว่าตัวที่มันมาก็คือตัวประกบมาด้วยกันนะครับสามเจ็ดแปดนะครับมันก็ จับไปที่สามเจ็ดแปดเข้าที่เจ็ดแปดตัวนี้นะครับ ครับแนวทางก็ถือว่าชุดวินเข้านะครับส่วนเลขเด่นหลุดนะครับสำหรับลาวสามัคคีนะครับแนวทางไหนหลุดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่สิบ วันที่สิบนะครับ กับสองแนวทาง ลาวสามัคคีนะครับ กับลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับสองแนวทาง ครับก็มาดู ชุดวินนะครับชุดวินของลาวสามัคคีปกตินะครับ สามัคคีปกติวันนี้ได้เลข วันนี้มันได้ชุดวินหกตัวทั้งทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ช่วงนี้นะครับ ก็ไม่ทราบเหตุผลเนาะ แต่การคำนวณตอนนี้ได้เลขหกตัวผมก็ไม่อยากจะตัดนะครับ เอาเลือกจับในวินแล้วกันนะครับไม่ตัดเนาะนะครับ ตัวแรกนะครับสามสองเจ็ดสี่แปด นะครับสามสองเจ็ดสี่แปด สามสองเจ็ดสี่แปดอ๋อเลขของผมมันซ้ำกันนะครับซ้ำกันตัวหนึ่ง สามสอง เจ็ดสี่ แปด หนึ่งนะครับ นี่คือชุดวินนะครับ วันที่สิบนะวันที่สิบส่วนใหญ่ เลขหนึ่งศูนย์มันจะติดห้าหรือเปล่า นะครับ เรามาดูเลขเด่น เลขเด่นตัวข้างหน้าเลยนะครับสามกับสอง เดี๋ยวผมจับให้แค่สามอย่างละสามชุดนะครับก็รวมแล้วเป็นหกชุดนะครับ กับเลขเด่นมาด้วยกันก็เป็นเจ็ดนะครับ ไม่จับทั้งหมดแต่ถ้าว่าใครจับทั้งหมดในชุดวินมันจะได้สิบชุดนะครับ เริ่มจากเลขสามนะครับก็จับที่สามเจ็ด สามสี่ สามแปด ผมจะจับให้แค่นี้นะครับส่วนถ้าท่านจะเพิ่มเติมก็ จับที่สามหนึ่งอีกตัวนะครับ ต่อไปครับตัวที่สอง สองเจ็ด สองสี่ สองแปด ครับ ตัววันนี้ผมเน้นให้ที่เลขสาม เน้นในที่เลขสาม ชุดเลขสามก็มีสามชุดถ้าบวกเพิ่มตัวที่เป็นเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสามหนึ่งก็เป็นรวมแล้วก็สี่ชุดนะครับ แต่ผมเลือกจับให้แค่สามชุด แต่ว่าวันนี้ชอบชอบชุดไหน ผมชอบชุดนี้นะครับ สามแปด นะครับ ถ้าใครจะเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมไปก็ได้นะครับตัวที่ผมไม่ได้จับก็คือสามหนึ่งนะครับ ตัวที่ไม่ได้จับ สามตัวนะครับสามตัวผมก็จับให้สองชุดก็จะเป็น เจ็ด สามแปด แล้วก็ เจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่แปดก็คือสองสามตัวนี้นะครับเจ็ดสี่แปดเพราะว่าผมไม่เอาหนึ่งนะครับมันก็จะเหลือตัวประกบอยู่แค่สามตัวนะครับก็จะเป็นเจ็ดสี่แปด ครับสามตัว ครับตัวที่ชอบที่สุดก็คือสามแปดนะครับสามแปดสองแปดครับสองชุดนี้นะครับติดเลขแปด ไปกันต่อที่สามัคคี วี ไอ พี นะครับ สามัคคี วี ไอ พี วันนี้ ชุดวิน นะครับ ได้เลข หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ครับชุดวินวันนี้มันเยอะเนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมจะพยายามตัดตัวที่ว่า ไม่น่าจะมานะครับให้มากที่สุดนะครับ จะได้เหลือชุดเท่าๆเดิมนะครับ เรามาดูเลขเด่น เลขเด่นผมได้ที่เลขหนึ่งกับเลขหกนะครับสำหรับสามัคคี วี ไอ พี ไม่ชนกันเนาะนะครับวันนี้เลขไม่ชนกัน ไม่ชนกันก็ น่ากลัวเนาะสำหรับเลขเด่นไม่ชนกัน ตัวชนที่อยู่ในชุดวินก็คือเลขแปดนะครับเลขแปดเลขหนึ่ง เลขเจ็ด แปดเจ็ดหนึ่งนะครับที่มันชนกัน เรามาดูผมจะจับชุดนะครับ ผมจับไปที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่ง แปด ตามจริงแปดผมตัดนะครับ แต่พอผมชอบติดมันมันชอบติดแปดนะครับผมก็เลยเลือกที่แปดนะครับ มาดูกันนะครับ <coughs> ส่วนตัวที่สองนะครับหกศูนย์ หกเก้า แล้วก็หกแปด นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้เนาะเน้นให้ก็ เน้นที่เลขหก เน้นที่เลขหกนะครับ จุดติดหกก็มีชุดนี้นะครับ สามชุดนี้เดี๋ยวผมชอบติดเลขแปดติดเลขแปดก็มีสองชุดนะครับ หนึ่งแปดกับหกแปด มาดูสามตัวนะครับสามตัวผมจับที่ ศูนย์หกแปด กับ หก หนึ่งแปด นะครับหกหนึ่งแปด ใครชอบหนึ่งก็จับที่เลขหนึ่งนะครับใครชอบเลขหกก็จับเลขหกก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับเลขเด่นมาด้วยกันก็จะเป็น สามสองเนาะ นะครับสามสอง ส่วนตัวนี้เลขเด่นมาด้วยกันก็จะเป็นหนึ่งหก นะครับ ส่วนแต้มรวมที่น่าเล่นเนาะก็สี่ชุดรวมจับพิเศษให้เผื่อใครเอาไปเล่นนะครับ ก็จับเลขเด่นมาด้วยกันก็จะเป็น สามหกหรือสามหนึ่งก่อนสามหนึ่ง สามหก สองหนึ่งแล้วก็สองหก สำหรับเลขเด่นนะครับมาด้วยกัน ก็สามารถเล่นทั้งสอง ทั้งสองแนวทางได้นะครับชุดนี้เพราะว่าเลขเด่นผมใช้เลขเด่นทั้งสองอันนะครับ ถ้าว่ามันไม่ติดแปดมันไม่มีแปด ก็ระวัง ถ้าให้เล่นติดแปดท่านก็จับสามตัวนะครับติดแปด แปดสามหนึ่งแปดสามหกแปดสองหนึ่งแปดสองหก นะครับทั้งสามทั้งสองแนวทางนะครับจะได้สี่ชุดถ้าท่านจับนะสามตัวถ้าไปเอาตามที่ผมจับนะครับก็จะเป็นแปดสามหนึ่งแปดสามหก แล้วก็แปดสองหนึ่งแปดสองหก นะครับ ไม่สับสนเนาะนี่คือแนวทางหลักนะครับสองอันอันนี้ผมจับให้พิเศษนะครับเผื่อเลขเด่นมาด้วยกันเผื่อท่านจะนำไปใช้นะครับ ครับสำหรับแนวทางในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับก็โชคดีกันในวันที่ สิบ เดือน สิบเอ็ด นะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ